ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เรามาต้มไก่บ้านครับ สูตรเด็ดครับ อันแรกก็ ตั้งน้ำครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ แต่ว่าอย่าลืมบักขามเปียกนะครับ ใส่นำครับ ตำพริกกระเทียมครับ ตำหยาบๆครับ พอหยาบครับ ตำไป เรื่อยๆครับ บ่ต้องให้แหลกหลายครับ แล้วก็ ตัก
บ่ต้องแหลกหลาย
ใส่หม้อเลยครับ ใส่ลงไป ใส่ไปมักเผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดน้อยใส่น้อยครับ ใส่ลงไป ลงไปพอน้ำเดือดครับ เอาไก่ครับ ไก่ที่เราเตรียมที่เราสับไว้นะครับ นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไป ทิ้งไว้จักพักหนึ่งครับ แต่ว่าใกล้ใกล้เริ่มสิเปื่อยแล้วครับ มาปรุงครับบัดนี้ ใส่ผงนัวครับ ผงนัวบ่ต้องเสียดายเด้อครับ ใส่ลงไปหลายแซ่บหลายครับ สูตรผมสิใส่แค่สองอย่างนะครับ คือผงชูรส แล้วก็ เกลือนะครับ เกลือ ธรรมดาเรานี่ครับ ใส่หลายเค็มหลายครับ <laughs> ใส่พอดีก็นัวพอดีครับแซ่บคือเก่าครับ ใบบักขามอ่อนครับ ถิ้มลงไปครับ ผักชีต้นหอมก็ถิ้มลงไปโลดครับ ตักชิมเบิ่งครับนี่ ชิมเบิ่งเปื่อยแล้วครับ ตักใส่จานเสิร์ฟ ข้าวเหนียวนำลงไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการกินต้มไก่ครับ สวัสดีครับ